ปั๊ม
เจ็บจัดเลยเสื้อดำเมื่อกี้นี้ ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้า
โอ้โห สวยดิแบบเนี้ย
ป่าทำไมป่าอย่างนั้น
หลังมาก
เออหลังเข้าหลังเข้า
โอ้ซ้าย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 โอ้ยซ้ำกู
ขวาก็มี
เฮ้ยเหี้ยนี่ใครวะ
บนเขา
เออมีเนินอ่ะตัวนึง
บนเขาอะเต้
ใช่ใช่ใช่
เออ
ขวาพี่ต่ายข้างหน้าพี่ต่ายอ่ะ ลงไปแล้วลงไปแล้ว อาชีพนี้ผู้เล่นใหม่
โอ้ยเฮียกูไม่มีกระสุน
เออไอ้เหี้ย
แล้วให้ขับรถน็อกไปสองแล้ว ชุบกันติดแล้วมั้ง
ทิมเลยพี่ต่ายผมมีสายก้าผมมีสายก้าทิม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  ถ้าผมน็อกพี่ต่ายเล่นเลยนะผมมีที่ชุบชีวิตสองอันเลย
ขวาไปนะ
มันยิงพี่ต่ายออกซ้ายหน่อยออกซ้ายพี่ต่ายออกซ้าย
เออไปเยอะ น็อกหนึ่ง น็อกสองน็อกสอง
พี่โดนเน็ต
ตายหมด
ตายหมด
สวย
อย่าทะลึ่งบ้องทีหลังไอ้หน้าหี
หมดปะ
หมดหมด
เฮ้ย
ไม่เห็นเรา โอ้ยเจ็บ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 
กูเนี่ยจะตายแล้ว
เฮ้ยทิ้งกู โอ้ล่วงกันเยอะแล้วเนี่ยว่ะ เจ็บมากเลยเนี่ย เพราะมันมีชุบตัวเองใครวะ สวย
โอ้ยเฮียไม่ทันไอ้สัตว์
หายไม่เดิน
เดี๋ยว
ตัวนึง
เอาดีหวานี่โดนพี่
เฮ้ยหลังยิง
แบะลุกพี่แบะลุก พี่แบะอย่าลุก
หลัง
ขวามาพี่แบะ ขวาขวานั่นแหละนั่นแหละ เข้าสโมกเข้าสโมก
ต้องหนีต้องหนีต้องหนีพี่โอ้โหยิงยางละ
ไม่หนีแล้วไม่หนีแล้วตอนนี้ปั๊มยาเลยไม่ลงแรง
เหี้ยนี่ภาคจริง
เอาเลยครับตัวนี้พี่ตายปานเด็ดไปไม่โดนสักตัวว่าวพับว่าวสวยพี่แบ๊ะอ้อมซ้ายมา สวยพี่แบ๊ะสวย
หลังมันยิงกู
ๆก็เดินดิ
พี่แบ๊ะสวยนี่เนี่ยเดินพี่แบ๊ะ
หลังยิงก็เดินหน้าดิ
แบ๊ะเจอนะ
ชั้นหนึ่งใช่ไหม
เน็ตลงมา
เฮ้ย
ไฟดัก
ชั้นสองแล้ว
ชั้นสอง
เจ็บนะโดนเนตผมนะ
แฟดผมแฟดผมแฟด
โอ้โหไม่น็อกข้างนอก เออ
สวย
เจ็บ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 มากเจ็บมากเจ็บมาก
แต่นะ ไปเล่นได้อะ
น็อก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 
จะหลุดว่ะช็อตเมื่อกี้
อ๋อน็อกแล้ว
ตายหมด
สวย
เหี้ย ตกใจหมดเลย
ปืนดีจัด ลูกซองเลย
อู่มันเห็นตัวเดียว
อู้มันฟรีครับ
ไอ้ตายอู่มีนะตรงที่พี่ mark อะ mark 3อะใกล้ๆอะ
มีตัวมาร์คผม
ไหนวะ
ขึ้นเขาจะขึ้นเขา
ตรงไหนได้
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวใต้เนินพี่
ไอตัวดาวเทียมเหรอ
ใช่ใช่ได้สองได้เหมือนได้ยินสองตัวเลย
เอ้า ผม mark สี่วิ่งไปแล้ว
ตายตายเลย
เออตัวเดียว
สวย
ตายเลยโอเค
ตายเลย
ตัวไม่ใช่
เฮ้ยมันใช่
ไม่เห็นวะตรงไหนวะ
เดี๋ยวนะมันใช่ตัวนี้เหรอวะ
ใช่ใช่หมดเลยมันไปเล่นเนินเขา
ด้านหลังมีรถเข้ามา
เชี่ย
เดินคู่ไม่น่าน็อกมั้ง
ใช่ใช่
หลัง
น็อก หลังน็อก
เจ็บไป
พี่ตามอยู่ตามอยู่นี่
น็อก เฮ้ยกระสุนหมดไอ้เหี้ยเอ้ย
ตรงไหน
หน้าผมลังตรง mark เลย ตรง mark เลย โอ้กระสุนหมดไอ้เหี้ยเอ้ย ตรงศพอ่ะ เดิน trade ได้นะ เจอ สวย เหลืออีกตัวปะ ใช่เหลืออีกตัว
ไปกว่า
ไม่หมายถึงว่าเหลือเศษอีกตัวหนึ่งอะ
เอาไงเตะ
หลังนั่นแหละเออนั่นแหละ
พี่ไป
โอ้โหเหี้ยถ้ากระสุนไม่หมดนะรวบไปแล้วเมื่อกี้
พี่เดินไปเลยหน้าผมเลย
ใช่อยู่ใต้เนินใต้เนินเลย นี่ขวา
ไอ้มาผมจะทำ เออ
โอ้ยโดนลากก่อน
<laughs> มันจะมาลากเลย กะเอาที่หนึ่งเลย
เร็วเลย
แต่มียาปะ ไต่
วิ่งออกหลังวิ่งออก
อยู่ข้างในอยู่
มีพี่มี
วิ่งออกวิ่งออกสีเขียว สวย
เฮ้ย
อุ้ย เจ็ดแม่
พี่สมองไปไปข้ามไป
ชุดเขียวมันจะช้านะ
ข้างหลังอีก พี่ไปเล่นนะ มาแล้วในสมอง
ชิดนี่
ลูกซองลูกซอง
แวร์เจอ
สวย
เออ
หมดปะ
หมดตายเลยตายเลย
หมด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 
หมดหมด
ตายเลยตายเลย
หมดตี้แล้ว
ไอ้เฮียมันยีนะมันยิงมึงยิงลูกซองเฉี่ยวหัวกูเลย
หมดมือ
<laughs>
เอ้ยมันสวนไหม
อย่าขึ้นสูงนะ
เตวิตามเต
อุ้ยเหี้ยเต็มหน้ากูเลย อยู่ในบ้านนั่นแหละ
ฉีกมากาเต้นะ
พี่เจ็บมากพี่เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากเอาหน่อยเอาหน่อย
ไม่เห็นวะ
หน้าหน้าไหนพี่เจอพี่เจอ
โอ้โห สี่กระบอกเต้
พี่สมองพี่สมองเล่นสมองเล่นเลย
โอ้โห
โอ้โห
แม่งสี่กระบอกเลยเฮีย
สวยนะ
มันอยู่ข้างหลังหมดเลย
เว้ยขึ้นไม่ได้
มี